ก็กลับมาผมมาพบกับไมนินจาโกและวอลวิดอีกวอลวิดไทยอีกครั้งหนึงครับผมในวันนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับ นินจาโก2026นั่นเองของเส้นสีของปีหน้าว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับผม ซึ่งข้อมูลนี้ผมเคยพูดสรุปไปแล้วในเคยพูดแบบย่อๆใน ไลฟ์สดไปแล้ว แต่วันนี้จะพูดโดยพูดแบบโดยรวมทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับผม
ก็
ถ้าใครอยากได้ข้อมูลตรงนี้ เข้ามาในกลุ่ม Discord ของผมได้เลยนะครับ ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วในกลุ่ม Discord ของผมนะครับผม ร่วมเฉลิมฉลอง โลกแห่งเลโก้นินจาโกด้วยปริศนาจิ๊กซอว์500 ชิ้น ที่ประกอบด้วย minifigure ที่แฟนๆชื่นชอบจากการเล่าเรื่องมากกว่า 15 ปี นินจาโกเรียกหานักต่อจิ๊กซอว์เลโก้และแฟนๆนินเลโก้นินจาโกทุกคน จิ๊กซอว์500 ชิ้นสุดพิเศษ มีเพื่อฉลองครบรอบ 15 ปีของทีมเลโก้อันเป็นที่รักถึงเวลา
และ
แล้วสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ กับตัวละครนินจาโกที่คุณชื่นชอบ เจไค รอยเซนโคเนีย มาสเตอร์วูและอีกมากมาย
มา
มาสเตอร์วู อาริน โซละไวไฟเออร์ และมังกรไรยูและแฟก จิ๊กซอว์นี้ประกอบด้วย minifigure สุดอลังการ กว่า 60 ตัว จากประวัติศาสตร์ 15 ปีของเลโก้นินจาโก คุณจำชื่อได้กี่ตัว ด้านหลังของแผงจิ๊กซอว์มีกุญแจเพื่อให้คุณเรียนรู้ชื่อได้ทุกชื่อ ค้นหาตัวโปรดของคุณทั้งหมด ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ พาทุกคนในครอบครัว มาร่วมกัน
ขายปิด
หนา เลโก้ใหม่ สุดอลังการนี้เลโก้ minifigure นินจาโกและเลโก้นินจาโกรวมถึงชุดบิกแอนคนอป เป็นเครื่องหมายการค้าและหรือลิขสิทธิ์ของ The Lego Group 2026 The Lego Group สงวนลิขสิทธิ์ทุกประการ การเฉลิมฉลองครบรอบ 15 ปี ในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา เลโก้นินจาโกได้สอนผู้สร้างทุกอย่าง เรียนรู้การทำงานเป็นทีม การเอาชนะความท้าทายอันน่าเหลือเชื่อ และการแก้ปัญหาที่ยากที่สุด ด้วยการทำงานหนักและความอดทน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเพิ่งรู้จักทีมนี้ ฉลองวันครบรอบ 15 ปีสำหรับสำคัญนี้ด้วยปริศนาสำหรับครอบครัวสุดสนุกที่เต็มไปด้วย minifigure สุดตื่นเต้นและมีชีวิตชีวา Minifigure นินจาโกสุดอลังการตั้งแต่เหล่านักรบนินจาผู้กล้าหาญที่เราทุกคนรู้จักและชื่นชอบไปจนถึงตัวร้ายที่น่าเกรงขามและน่าตื่นเต้น น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์ปริศนานี้ครบรอบครบทุกอย่างและมีกุญแจบอกชื่อ minifigure ทุกตัวให้คุณทราบรำลึกถึงเนื้อเรื่องและฤดูกาลที่คุณชื่นชอบค้นหาตัวละครใหม่ๆเพื่อสะสมและเพลิดเพลินไปกับดีไซน์ minifigure สุดสร้างสรรค์ทั้งหมดที่ LEGO Ninjago ได้สำรวจ มาตลอดประวัติศาสตร์ 15 ปี ความสนุกสนานสำหรับทั้งครอบครัวต่อจิ๊กซอว์ 500 ชิ้น นี้กับครอบครัวหรือเล่นคนเดียวก็ได้ เหมาะสำหรับเล่นที่บ้านสนุกสนานและเหมาะสำหรับเด็กอายุ 7 ปีขึ้นไป เหมาะสำหรับการเล่นเกมในตอนกลางคืน เป็นกิจกรรมในวันฝนตก หรือเล่นปริศนากับครอบครัวและเพื่อนๆ การตีความใหม่ของแบรนด์คลาสสิกอิดเลโก้ได้จุดประกายความคิดสร้างสรรค์หลากหลาย มาหลายชั่วอายุคน และจินตนาการปล่อยให้ความประหลาดใจนี้จุดประกายความคิดและความเป็นไปได้ ใหม่ๆ ให้กับตัวต่อเลโก้ หากคุณชื่นชอบการต่อเลโก้และไขปริศนา อย่าพลาดโอกาสนี้ที่จะประสานความหลงใหลทั้งสองเข้าด้วยกัน ประกอบด้วยชิ้นส่วนปริศนา 500 ชิ้น ตัวต่อขนาด 15.5 คูณ 24 นิ้ว เมื่อประกอบเสร็จและภาพปริศนาพิมพ์สีเต็มในกล่องขนาด 11 คูณ 9 คูณ 2 นิ้ว ด้านหลังของแผ่นพับมีกุญแจที่ระบุชื่อตัวละคร แต่ละตัวในปริศนา
อ่ะ
แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ มีทั้งการบอกว่าปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างเนาะ จะมีการต่อจิ๊กซอว์500 ชิ้น แล้วก็จะมีกุญแจไขปริศนาชื่อตัวละครทั้งหมดด้วย แล้วก็ตัววายร้ายด้วย แล้วก็มีข้อคิดให้ด้วยนะในข้อมูลตรงนี้ หลังจากที่นินจาโกน่ะดำเนินมาหลายปี ซึ่งในนินจาโกน่ะมีข้อคิดก็คืออย่างที่เขาเขียนไว้เลยว่านินจาโกน่ะมีการให้ข้อคิดกับทั้งผู้สร้าง แล้วก็เรียนรู้ทำงานเป็นทีม การเอาชนะความท้าทายอันน่าเหลือเชื่อ ทุกอย่างนินจาโกน่ะไม่ได้มีแค่การสนุกสนานเนาะ นินจาโกน่ะไม่ได้แค่ให้ความสนุกสนานของเนื้อเรื่อง ไม่ได้แค่ความตลก ความตื่นเต้นอะไรต่างๆ แต่ให้ข้อคิดในตัวเรื่องด้วย ให้ข้อคิดกับแฟนๆ แล้วก็ทีมงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนาะถ้าใครอยากไปอเมริกานะ ก็งานครบรอบ 15 ปีน่ะจัดอยู่ที่อเมริกาเนาะผมก็ยืนยันที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า ผมอยู่ประเทศไทยเนาะก็ผมก็คงจะไปครบรอบ 15 ปีไม่ได้ ถ้าใครมีเงินแล้วก็อยากจะตีตั๋วไปก็ ฝากไปถ่ายแล้วก็มาลงกันด้วยนะครับกับครบรอบ 15 ปีของปีหน้านะครับผม ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ส่วนนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ